หลายมื้อมานี้นะครับ พี่น้องก็คงสิฮู้เรื่องราว หมอลำนะครับ หรือว่าภาคีหมอลำที่เพิ่นได้เว้ากันเกี่ยวกับการฉีกสัญญาของศิลปินเว้าง่ายๆลงการฤดูกาลนั่นล่ะครับ เออมีการฉีกสัญญาเสียเงินสองล้านอีหยังก็เว้ากันอย่างหลายเลยครับ ล่าสุดนะครับ มันก็ศิลปินที่ไป ย้ายกันก็หลายคนครับ แต่มื้อนี้นะครับสิเอา อ่าศิลปินของสาวน้อยนะครับ ที่บ่ได้ไปต่อเนาะครับเนาะซึ่งบอสโจเพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความนะครับว่าคนบ่ได้ไปต่อมันก็มีหลายเหตุผลที่ทีมผู้บริหารเขาลงมติไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วน เพื่อผลงานเพื่อการปกครอง เพื่อคุณภาพในมื้อข้างหน้า จังใดก็ฮักคือเก่าแค่เรื่องงานบ่ได้ไปนำกันต่อสู้ๆนะทุกคนได้ไปต่อและก็บ่ได้ไปต่อ ซึ่งเรื่องนี้นะครับเนาะมันก็มีหลายคนที่อยู่ในค่ายที่บ่ได้ไปต่อ พี่น้องเอ้ย เว้าเรื่องศิลปินเนาะ ผมบ่ฮู้ดอกบางคนก็ว่ามันเกี่ยวกับเครื่องดองของเมาเนาะครับบ่ฮู้ว่าผู้ใดกันแน่ที่ อ่าบ่ได้ไปเนาะครับเนาะอย่างเช่นนะครับ ผมสิเว้าให้ฟังอย่างท่านนี้เนาะครับ เออ น้องไดมอนด์เนาะเอาว่าจังซี่เด้อ เราบอกว่าขอบคุณเวทีสาวน้อยนะครับ ขอบคุณบอสโจซอนุชและก็ทีมผู้บริหารสุผู้สุคนนะครับ เออที่ได้ให้โอกาสไดมอนด์ได้ร่วมสร้างสรรค์ผลงานบนเวทีแห่งนี้ จากมื้อแรกจนถึงปัจจุบันไดมอนด์ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์หลายๆอย่าง จากที่นี่ได้พัฒนาตัวเองหลายอย่าง ขอบคุณมิตรภาพดีๆ จากคนในวง นะครับ จากแฟนคลับ เอฟ ซี เออแฟนคลับสาวน้อยสุผู้สุคนที่คอยสนับสนุนเรื่อยมา บทสรุปของเรื่องนี้ไดมอนด์บ่ได้เดินทาง เอ่อไปร่วมกับวงต่อนะครับ ซึ่งเป็นดุลพินิจของผู้บริหารได้ตัดสินใจอย่างชัดเจนครับ น้อมรับและก็เคารพการตัดสินใจในทีมของผู้บริหารครับ สุดท้ายนี้ขอชี้แจงอย่างชัดเจนอีกครั้งนะครับ ผมในนามไดมอนด์ได้ยุติบทบาท บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ขอบคุณอีกครั้งครับ นี่นะครับ คือ เมื่อก่อนก็ถือว่าเป็นพระเอกหน้าตาดีนะครับ สูงยาวเข้าดีก็ว่าได้เนาะครับเนาะ เอาบ่ได้ไปต่อกะ สู้ต่อไปครับ ส่วน อีกท่านเด้อครับ เด้อพี่น้องเอ้ยเว้าเรียง หลายๆคนที่บ่ได้ไปต่อนี่ก็ เสียใจนำเพิ่นอยู่เด้ครับ เอออย่าง ละน้อยคือกันพี่น้อง เออ ด้วยเหตุผลบางประการเนาะครับเนาะที่บ่ได้ไปต่อ ซึ่ง เพิ่นก็ได้โพสต์ข้อความนั่นล่ะครับ อย่างที่ หลายๆคน ฮู้เนาะครับเนาะ เพิ่นโพสต์ว่าจังไดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผมสิเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับอย่างละน้อยนะครับแล้วก็บอกว่า ปีที่สิถึง บ่ได้ไปต่อกับสาวน้อยนะครับ แบบถาวร ด้วยเหตุผลใดนั้น บอสโจแจ้งว่าบ่ทราบนะครับเป็นมติของทีมผู้บริหารใหม่ ที่บอสโจโพสต์ก่อนหน้านั้นขอบคุณระยะเวลาการทำงานเก้าปีของ บ้านสาวน้อย ใครจะคิดแบบไหนพูดแบบไหนพูดไปเลย เราจะรู้ตัว เองเราดีนะครับคนที่รักเราจะรู้ในตัวเรา แต่เฮาเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคน เห็นศักยภาพในการทำงาน ความใส่ใจของเฮาแม้กระทั่งบอสเองก็ชมการทำงานเรา ดีใจนะครับที่ครั้งหนึ่งได้ร่วมงานกับทุกคน ให้มันจบในมื้อนี้สิบ่เว้าถึงอีกนะครับส่วนทั่วคนสาบขอให้พูดมาแบบใดแล้วก็ได้แบบนั้น มนุษย์ที่มีความเป็นมนุษย์จะไม่พูด เอาสะใจนะให้คนอื่นเสียหายนะครับขอบคุณอย่างสุดหัวใจญาสุภาพนะครับ บอสโจ แม่นุช ขอบคุณ ที่ครั้งหนึ่งนะครับดีใจที่ได้มาอยู่นี่แล้วก็อุ่นใจ ที่ได้ร่วมงานถึงเก้าปีเนาะครับเนาะเอออย่างที่บอกนะครับเพิ่นก็บอกว่ากฎก็ต้องเป็นกฎนะครับ ถือว่าเป็นข่าวใหญ่พอสมควรนะครับ เออโดยทุกคนนะครับเพิ่นบอกว่าเอาเรื่องระเบียบวินัยความรับผิดชอบในงานนะครับ การดื่มเครื่องดองของเมาจนเสียงานเสียการนะครับ เอาก็ว่ากันไปครับทุกคน มันมีเหตุผลของไผของมันนะครับ บ่ฮู้นะครับว่าเป็นคอนเทนต์บ่หรือว่าสร้างกระแสนะครับปลดจากวงหนึ่งไปวงหนึ่งนี่คือความคิดของ ของหลายคนนะครับที่เอามาเว้าเรื่องนี้นะครับเนาะ ส่วน อีกท่านหนึ่งนะครับที่บ่ได้ไปต่อพี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเป็นศิลปินสาวเนาะครับเนาะ เพิ่นก็ได้ ยุติบทบาท ในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือ น้องปาย น้องปายรู้สึกแบบใดพี่น้องครับ รู้สึกที่บ่ได้ไปต่อเนาะ เออหลายคนมันก็คิดแบบ สิว่าจังไดล่ะ ใจหายคือกันจังซี่นะ ย้อนว่าตัวเจ้าของก็ อยู่ดีๆจังซี่แหม เออแต่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นหยังถึงบ่ได้ไปเนาะครับอย่างที่บอกล่ะครับ เหตุที่มันนี่มันก็มีเรื่องราวที่เพิ่นได้เว้ากันอยู่หั่นนะครับ เออแล้วก็ว่ารู้สึกยินดีเนาะที่ได้มาอยู่กับสาวน้อยก็ขอบคุณสุผู้สุคนนี่เว้าง่ายๆนะครับคนสิไปก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับมาหาประสบการณ์ในสาวน้อยนี่ถือว่าเป็นวงใหญ่ ทุกคนก็ได้ความรู้เก็บเกี่ยวเอาไปครับโอกาสข้างหน้าเฮาก็ยังสิ ไปได้อีกนะครับ พี่น้องก็คงสิรอเบิ่งนะครับว่ามันเป็นจั่งใดสิไปสร้างกระแสบ่หรือว่าเรื่องจริงเนาะครับเนาะ มันก็มีเหตุผลนั่นล่ะครับอืมที่ว่าคอนเทนต์บ่ก็บ่ฮู้คือกันนะครับเนาะ อย่าง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่า ฝากบอก เอฟ ซี ศิลปินทุกท่าน ที่ไปว่าให้องค์กรหมอลำก็เปรียบเสมือนบริษัทหนึ่งแหละครับ ที่เพิ่นรับพนักงานเข้ามาซึ่งเขาวางพนักงานไว้แล้วทุกตำแหน่งในสายงานการผลิต วันหนึ่งพนักงานขาดงานโดยบ่บอกกล่าวซึ่งตำแหน่งนั้นมันมีความสำคัญ มันส่งผลเสียต่อการผลิต ถ้าวันนั้นเขาส่งงานบ่ทันลูกค้าเขาก็โดนปรับ ลองให้ เอฟ ซี คิดเบิ่งนะครับว่าศิลปิน หรือว่าตัวศิลปินเองนะครับ ถ้าตัวเจ้าของเฮ็ดผิดแล้ว มันสิเฮ็ดจั่งใดนะครับเพิ่นก็บอกว่าให้คิดเนาะครับเนาะ แต่เรื่องจริงเฮาก็บ่ได้ฮู้ดอกครับเพิ่นก็บอกมาส่ำนั้นเนาะครับเนาะโดยเหตุผลของทีมผู้บริหารเนาะครับ อย่างชัดเจนก็บ่ได้เว้าดอกครับเกี่ยวกับน้ำดองของเมาผู้ใดครับ กินผู้ใดมัก นั่นเฮาก็ลองเบิ่งนั่นครับพิจารณาเบิ่งในสิ่งที่ เพิ่นกำลังเว้ากำลังถกเถียงกันอยู่ครับแต่สุดท้ายนะครับ มันก็อยู่ที่ผู้บริหารเพิ่นนั่นล่ะครับเฮาไปตัดสินใจแทนเพิ่นบ่ได้ดอก คนอื่นข้างนอกนะครับก็เว้าไปต่างๆนานานั่นล่ะ สุดท้ายมันก็ได้แค่เว้าครับพี่น้องเอ้ยเอาว่ากันไปเด้อครับเด้อให้กำลังใจกันไปครับบ่ว่าสิเป็นผู้อยู่หรือผู้ไปเนาะครับเนาะมันก็ อนาคต มันก็ต้องสู้ต่อไปพี่น้องจังซี่ล่ะครับง่ายๆล่ะเออบ่ผู้ใดยอมแพ้ดอกครับไปอยู่หม้องใหม่ก็ให้มันดีขึ้นกว่าเก่าก็แค่นั้นล่ะครับ